เป็นบรรยากาศตอนมืดใกล้จะใกล้จะค่ำนั่นเพื่อนไม่ใช่ ใกล้จะค่ำแล้วตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าแล้วเพื่อน เมฆดำมาแล้ว <laughs> เมฆดำมาอีกแล้ววันนี้แต่ไม่แน่ใจว่าจะตกไหม จะตกหนักหรือว่าจะไม่ตกก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้ เมฆกำลังลอยมาเนาะเพื่อน เดี๋ยวเรารอดูนะเพื่อนว่าจะตกไหมตอนนี้ นี่ บรรยากาศลมกำลังพัดมาเนาะก้อนเมฆกำลังลอยมา ดำมากเลยตอนนี้เพื่อน โอ้ เมฆดำมากตอนนี้ ลมแรงแล้วตอนนี้เพื่อน เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกบริเวณบ้านก่อนเพื่อนๆว่าเป็นยังไง นี่เป็นทางข้างหน้าเดินเพื่อน วิวสวยมากเลยทางข้างหน้าบ้าน ตรงนี้ก็เป็นทางหน้าบ้านเด้อเพื่อน ให้เพื่อนๆชมวิวตอนเย็นๆเนาะบรรยากาศตอนเย็นๆแบบนี้ อากาศดีมากเลยตอนนี้เพื่อน เมฆดำก็กำลังลอยมาแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะตกไหม ให้เพื่อนๆชมวิวสวยๆ ตามบ้านนอกของเราเนาะเพื่อน บรรยากาศดีมากเลย เป็นทางหน้าหมู่บ้านเนาะ นี่ เป็นทางหน้าบ้านไม่ใช่หน้าหมู่บ้านนะเพื่อนตรงนี้จะเป็นหลังหมู่บ้าน เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน วิวสวยมากเลยอากาศดีมากตอน เย็นแบบนี้เพื่อน เป็นทางหน้าบ้านเนาะ ไม่มีรถวิ่งนะตอนนี้ยังไม่เห็นมีรถวิ่งมา เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆเนาะตอนนี้ ฝนก็กำลังจะตกนะเพื่อนๆกำลังจะตกหรือเปล่าตอนนี้คอยดู ลมแรงมากเมฆดำเมฆเขียวมาเลยตอนนี้ เหมือนจะค่ำแล้วตอนนี้แต่ว่ายังไม่ค่ำนะเพื่อนเพราะว่าเมฆดำเฉยๆเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศที่บ้านนอกเราเนาะเพื่อนอยากให้เพื่อนๆได้ชมกัน เรื่อยๆเนาะเผื่อเพื่อนๆจะเบื่อบรรยากาศตาม ที่แออัดเนาะมาดูบรรยากาศบ้านนอกของเราบ้างเนาะ ฟ้าร้องมาแล้วเพื่อน เราเกือบจะต้องหยุดถ่ายแล้วมั้งตอนนี้เพื่อนๆเพราะว่าฝนตกฝนจะตกแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าเพราะว่าฟ้าร้องแล้วตอนนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ตกเราถ่ายไปนิดนึงก่อนเนาะ นี่ท้องฟ้าให้เพื่อนๆชมบรรยากาศท้องฟ้าตอนนี้ เมฆดำมากเลย เมฆดำมาก ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเพื่อนๆ เอฟ ซี หกโมงกว่าแล้ว บรรยากาศหน้าบ้านเนาะเพื่อนทางผ่านทางผ่านหน้าบ้าน วิวสวยนะเพื่อนตอนเย็นแบบนี้ หุ้ย ฟ้าแลบหรือเปล่านี่ วิวสวยจริงๆเพื่อนเราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะ นำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี เรื่อยๆเนาะ สวยมากเลย โล่งสบายนะเพื่อนทางรอบทุ่งนาแบบนี้ บ้านอยู่ข้างๆทุ่งนาแบบนี้สบายมากเลยเพื่อน ไม่ค่อยมีอะไรมารบกวนเนาะ ก็ลมแรงมากเลยเพื่อนๆลมแรงมาก ออกมาเดินเล่นข้างนอกเนาะเพื่อนทาง ข้างหน้าบ้านเนาะ บรรยากาศดีมากเลยเพื่อน เราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบรรยากาศ ธรรมชาติวิวสวยๆแบบนี้ อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เนาะเผื่อเพื่อนๆจะ ชอบบรรยากาศแบบ บ้านนอกบ้านนอกแบบนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยเพื่อน เราจะทำ คลิปดีๆธรรมชาติวิวธรรมชาติแบบนี้ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ